คู่ต่อสู้ที่คิโนมิยะทาคาโอะผู้เป็นพระเอกของภาคแรกต้องเผชิญในทัวร์นาเมนต์มีใครบ้างไปฟังคลิปนี้กันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับรายการ My Battle ในวันนี้นะครับผมจะเอาเส้นทางการต่อสู้ของตัวละครคิโนมิยะทาคาโอะจากเบเบลดภาคแรกมาพูดคุยให้ฟังกันซึ่งผมเคยทำ part ที่หนึ่งไปแล้วนะครับ part ที่หนึ่งเนี่ยผมพูดถึงการต่อสู้รอบนอกทัวร์นาเมนต์ของทาคาโอะที่ไปต่อสู้กับคนนู้นคนนี้นะแต่คราวนี้ผมจะพาเข้าสู่การแข่งขันแบบทางการแล้วครับว่าทาคาโอะเนี่ยเขาได้ไปต่อสู้อะไรยังไงกับใครบ้างครับซึ่งจำนวนที่ผมคัดมาได้มีทั้งหมดสิบคนนะครับโดยต้องบอกว่าความแน่นของบทบาทแต่ละคนไม่เท่ากันเลยครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นตัวประกอบที่มาต่อสู้กับทาคาโอะเฉยๆนะครับคือเหมือนกับว่าเป็นทีม no name อะไรแบบนี้เช่นแบบว่าทีมประเทศไทย <laughs> อะไรแบบนี้นะครับก็มีการต่อสู้กับทาคาโอะแบบจบแป๊บเดียวครับห้านาทีสู้กันเสร็จรู้เรื่องเลยไปจนถึงคู่ต่อสู้ที่เป็นสเกลระดับใหญ่ต้องชนะคนนี้ให้ได้เพื่อเป็นแชมป์โลกอะไรแบบนั้นนะครับโดยต้องบอกก่อนด้วยว่าสิบคนนี้นะครับผมจะตัดของทีม บี บี เอ ออกไปนะครับว่าทาคาโอะเคยสู้กับใครแม็กซ์หรือเรในทัวร์นาเมนต์อย่างเงี้ยผมไม่พูดถึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องทำคลิป My Battle ของไคเรแล้วก็ Max อีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวมันจะวนมาชนกันเรื่อยๆนะครับใครอยากดูการต่อสู้แบบละเอียดของทีม บี บี เอ ผมก็เคยทำของ Japan Tournament ไว้แล้วก็ไปหาดูกันได้นะใน playlist ของ Beyblade นั่นเองครับทีนี้มาดูดีกว่าว่าคู่ต่อสู้ที่เป็นทีมอื่นของทาคาโอะที่ต้องเผชิญในแต่ละทัวร์นาเมนต์จะมีใครอะไรยังไงกันบ้างครับผมมาเริ่มที่คนแรกกันเลยนะครับคนแรกมีชื่อว่าฮิรุตะนั่นเองครับซึ่งฮิรุตะเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครเด่นตัวหนึ่งละกันที่ได้ต่อสู้กับทาคาโอะใน Japan Tournament นะครับซึ่ง Japan Tournament ผมเชื่อว่าทาคาโอะเขาก็ต่อสู้หลากหลายนะเออก็คือว่าต่อสู้ไปต่อสู้มาเพื่อที่จะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วก็ได้กลายเป็นตัวแทนทีมของญี่ปุ่นอะไรก็ว่ากันไปคนที่ทาคาโอะต่อสู้ด้วยก็จะมีฮิรุตะซึ่งฮิรุตะเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในจตุรเทพของทีมชาร์คคิลเลอร์นะครับซึ่งมีใครเป็นหัวหน้าแต่ครั้งหนึ่งที่ฮิรุตะเคยพ่ายแพ้ให้กับทาคาโอะไปปุ๊บฮิรุตะก็เหมือนกับจมดิ่งเลยนะครับใครเองก็รู้สึกว่าไอ้นี่มันกระจอกเกินไปที่จะอยู่ทีมชาร์คคิลเลอร์แล้วมั้งแถมเป็นสี่จตุรเทพไปพ่ายแพ้แบบนั้นอีกทุเรศสิ้นดีอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าตัวของฮิรุตะที่แทบไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเขาก็เลยพยายามที่จะมากอบกู้ศักดิ์ศรีในการแข่งขัน Japan Tournament และการต่อสู้กับทาคาโอะในครั้งนั้นนะครับก็พยายามทุกวิถีทางแล้วนะครับผมใช้ Attack Ring ที่มีสเกลการโจมตีที่มันรุนแรงก็ยังไม่สามารถเอาชนะทาคาโอะได้นอกจากนั้นแล้วทาคาโอะก็ได้แสดงความเป็นมิตรภาพที่ดีนะหมายความว่าน้ำใจนักกีฬาเนี่ยพยายามสื่อสารให้กับฮิรุตะรู้ว่าการต่อสู้แบบตรงไปตรงมาบางทีมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะซึ่งฮิรุตะเองนะครับด้วยความที่เขาสูญเสียแทบจะทุกอย่างแล้วเขาก็คงไม่มาอินอะไรกับพวกน้ำใจนักกีฬาตอนนั้นที่ทาคาโอะต้องการสื่อหรอกเนาะแต่ทีนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วใช้คำว่าความรู้สึกของทาคาโอะก็ส่งไปถึงนะครับก็จบการต่อสู้ลงไปโดยที่ฮิรุตะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ และเมื่อพ่ายแพ้เสร็จแล้วทาคาโอะก็พูดทิ้งท้ายไว้นะครับว่าวันหนึ่งเรามาแข่งกันโดยไม่มีความแค้นไม่มีความโกรธกันเถอะนะแข่งกันอย่างตรงไปตรงมาฮิโรตะเองก็เหมือนจะเปิดใจรับทาคาโอะนะครับว่าโอเคได้งั้นคราวนี้ฉันขอยอมแพ้ไปก่อนและคราวหน้าเรามาสู้กันผ่านไปกับคู่ต่อสู้คนแรกนะครับคู่ต่อสู้คนที่สองจะเกิดขึ้นในเอเชียทัวร์นาเมนต์ครับโดยการต่อสู้ครั้งนั้นทาคาโอะต้องเผชิญหน้ากับโยธินจากทีมไทยนะครับผมอ่าทีมไทยไทยแลนด์ประเทศสยามบ้านเรานี่แหละนะครับซึ่งตอนนั้นคนที่เข้าแข่งของทีมไทยจะมีสามคนนะครับคนที่ทาคาโอะต้องเจอก็คือโยธินซึ่งโยธินเนี่ยเขามีเทคนิคการต่อสู้เทคนิคการชูตเบเบดที่น่าสนใจนั่นก็คือการใช้รูปแบบของมวยไทยนั่นเองครับซึ่งปกติคนจะชูตนี่คือใช้มือจับ shooter แล้วก็ชูตไปใช่ไหมเออแต่ว่าโยธินเนี่ยมีการติดตั้ง shooter ไว้ที่ขาของเขานั่นเองครับแล้วเวลาที่จะชูตเบเบดออกไปอย่างนี้เขาก็เหมือนกับทำท่าเตะของมวยไทยอะครับผมก็ต่อสู้กับทาคาโอะโดยที่มันมีประเด็นนิดนึงตอนการต่อสู้ของรอบเอเชียทัวร์นาเมนต์รอบนี้ที่ทาคาโอะจะสู้นะคือทาคาโอะเขาจะดูมีมุมที่เหลิงต่อพลังของเขามากเกินไปหน่อยนะครับหลายๆคนก็พยายามแบบเตือนสติทาคาโอะนะว่าอย่าดูถูกทีมคู่แข่งดีกว่าแล้วพอทาคาโอะได้ต่อสู้กับโยธินนะครับแม้ว่าทาคาโอะจะชนะได้ก็จริงแต่เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยการแข่งขันมันก็ไม่ได้ง่ายนะเออเราก็ต้องเตรียมใจไว้นิดนึงว่าเราอาจจะเจอคนที่แข็งแกร่งมากขึ้นกว่านี้ไปได้ครับและหลังจากเอาชนะทีมไทยก็จะเป็นการแข่งรอบต่อไปก็จะเป็นการเจอทีมอินเดียครับผมทีมอินเดียนี่บอกเลยว่าตัวประกอบดีๆนี่เองนะมาเป็นทางผ่านให้กับทีม บี บี เอ ไปนะครับแต่ทีนี้จะมีทาคาโอะคนเดียวนะครับที่ได้ต่อสู้กับคนที่มีชื่อเพราะว่าสคริปต์ที่ผมเขียนไว้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ของเรของแม็กซ์อย่างเงี้ยมีทีมอินเดียด้วยแต่ผม remark ไว้ว่า no name ครับผมคือเหมือนไม่มีการเปิดเผยชื่อนะแต่ของทาคาโอะมีการเปิดเผยชื่อครับผมนั่นก็คือราจูนั่นเองครับราจูก็เป็นคนที่ใช้เบเบสไตล์แบบอินเดียอินเดียนะในการต่อสู้กับทาคาโอะแล้วก็พ่ายแพ้ให้กับทาคาโอะไปนั่นเองครับแล้วพอผ่านรอบของทีมอินเดียไปเสร็จปุ๊บก็จะเป็นการต่อสู้กับทีมมาลดีฟนะครับทีมมาลดีฟเนี่ยบอกเลยว่ามี story ความดราม่าของทีมเขาด้วยนะคือเขาเป็นทีมเบเบลดที่ออกแนวแบบว่าบ้านนอกบ้านนอกหน่อยนะครับแล้วก็พยายามไต่เต้าขึ้นมาจนถึงการแข่งขันเอเชียทัวร์นาเมนต์รอบนี้แล้วก็ได้มาเจอกับทีม บี บี เอ นั่นแหละครับซึ่ง story การต่อสู้กับทีมมาลดีฟมันจะมีประเด็นนิดนึงตรงที่ว่าทาคาโอะแม่งตื่นสายครับผมเออคือตื่นสายปุ๊บเรก็อาสานะครับเดี๋ยวจะไปพร้อมทาคาโอะเองทุกคนล่วงหน้าไปที่สนามแข่งก่อนได้เลยรอบแรกเป็นการแข่งของแม็กซ์แม็กซ์ชนะไปรอบสองเป็นการแข่งขันของใครใครก็ชนะไปนะครับซึ่งรอบที่สามเนี่ยควรจะเป็นทาคาโอะแข่งนะครับโดยที่ใครเองก็ยื่นต่อกรรมการไปนะครับว่าเฮ้ยเราชนะสองในสามแล้วในการแข่งขันที่สามไม่ต้องมีการแข่งขันก็ได้ไม่ใช่หรือแต่ ดี เจ ที่เป็นกรรมการนะครับเขาก็บอกไว้นะครับว่าทีมเนี่ยเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกันนะถ้าหากว่าการแข่งขันมันเกิดช่องว่างไม่สามารถแข่งได้หนึ่งคนปุ๊บทีมจะต้องถือว่าพ่ายแพ้ไปเลยอะไรแบบนั้นซึ่งทาคาโอะกับเรก็สามารถมาได้ทันเวลานะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยระหว่างทางมันก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นหินถล่มทำให้รถบัสวิ่งไม่ได้อะไรแบบนี้แล้วพอทาคาโอะมาถึงปุ๊บก็ได้ต่อสู้กับตัวละครที่มีชื่อว่าบาราคัตนั่นเองครับบาราคัตที่เป็นตัวแทนจากทีมมาลดีฟนะครับก็ต่อสู้กับทาคาโอะอย่างสมศักดิ์ศรีแล้วพอทีมมาลดีฟได้พ่ายแพ้ไปปุ๊บก็จะมีการขอบคุณทีม บี บี เอ ที่อุตส่าห์ต่อสู้กับพวกเขาอย่างจริงจังนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นการสร้างความประทับใจเล็กๆน้อยๆไปกับทีม บี บี เอ และทีมมาลดีฟนี้นี่เองนะคู่ต่อสู้ของทาคาโอะผ่านไปแล้วสี่คนนะครับเออก็ต่อมาคนที่ห้าคนที่ห้านี่แหละครับเข้มข้นนะครับคือ เป็นการต่อสู้ระหว่างทาคาโอะกับไรนั่นเองครับเป็นศึกตัดสินรอบชิงชนะเลิศของเอเชียทัวร์นาเมนต์แล้วนะซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นใช้คำว่าทาคาโอะหัวร้อนได้เพราะตลอดการต่อสู้เนี่ยไรเขาจะมีการพูดถึงเรตลอดเวลาอารมณ์ประมาณว่ายืนต่อสู้กับทาคาโอะอยู่นะแต่พยายามพูดจาเหน็บแนมเรที่นั่งอยู่ที่ side คนเชียร์ครับทาคาโอะเองก็เลยโมโหแล้วก็มีการต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาทาคาโอะเองก็แสดงฝีมือเต็มที่เพื่อที่จะเอาชนะไรให้ได้ครับรอบแรกเนี่ยทาคาโอะสู้กับไรแล้วทีนี้ไรสามารถเอาชนะไปได้ส่วนรอบสองทาคาโอะพลิกมาชนะได้ถ้าดูความต่างชั้นของพลังแล้วเหมือนทาคาโอะจะสู้ไม่ได้แต่พอรอบสองแล้วทาคาโอะพลิกมาชนะได้เสร็จปุ๊บไรเองก็เริ่มจะหันมามองทาคาโอะแล้วนะครับทาคาโอะก็บอกว่ามีกระจิกกระใจหันมามองฉันแล้วเหรอพวกแล้วไรเองก็จ้องทาคาโอะด้วยสายตาอาฆาตเล็กน้อยนะครับว่าฉันจะกำจัดแกในรอบต่อไปนี่แหละแล้วทาคาโอะกับไรก็ต่อสู้กันอย่างเอาจริงเอาจังในรอบสามซึ่งในรอบสามนั้นนะครับไรมีการอัญเชิญสัตว์ในตำนานของตัวเองออกมาแล้วนั่นก็คือสิงห์ดำนั่นเองครับการต่อสู้ของสิงห์ดำกับมังกรฟ้าในยกที่สามนั้นนะครับก็ถือว่าจบลงด้วยการเสมอนั่นเองครับอ่าก็เป็นการต่อสู้ครั้งแรกของทาคาโอะในทัวร์นาเมนต์ก็ได้นะครับที่เรียกว่าไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้และจบลงด้วยการเสมอนั่นเองครับหลังจากที่จบการเสมอไปแล้วก็จะเป็นการต่อสู้ของไรกับเรและหลังจากนั้นการต่อสู้ทัวร์นาเมนต์ของทาคาโอะในเอเชียทัวร์นาเมนต์รอบนี้ก็ถือว่าจบลงไปครับแล้วพอจบลงเสร็จแล้วก็ต้องไปต่อสู้กันต่อที่อเมริกันทัวร์นาเมนต์หรือก็คือ World Tournament Block A นั่นเองครับผมพอเดินทางไปที่อเมริกาแล้วนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนานาเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่ว่าแม่ของแม็กซ์เนี่ยนะเป็นผบ.ดูแลทีมอเมริกาที่จะต้องมาแข่งกับทีม บี บี เอ อย่างนี้ใช่ไหมครับซึ่งแม่ของแม็กซ์เนี่ยเขาแอบดูแคลนทีม บี บี เอ ไว้ด้วยเหมือนกันว่าเป็นทีมที่มีแต่พลังใจอย่างนี้จะมาเอาชนะวิทยาศาสตร์ของพวกเราได้ยังไงกันล่ะแล้วทีนี้พอมีการดูแคลนกันไปปุ๊บทีม บี บี เอ โดยเฉพาะแม็กซ์อย่างนี้นะครับเขาก็ต้องมีการพิสูจน์ฝีมือแล้วว่ามัมมี่เนี่ยกำลังคิดผิดนะพวกผมแข็งแกร่งนะเฟ้ยอะไรแบบนี้นะครับแล้วการต่อสู้แน่นอนครับไม่ได้เริ่มด้วยการต่อสู้กับทีมอเมริกาแต่เป็นการต่อสู้กับทีมอื่นๆก่อนนั่นเองครับผมมันก็เหมือนกับเป็นทัวร์นาเมนต์รอบหนึ่งนะครับโดยทีมแรกที่ต้องเผชิญหน้ากับทีม บี บี เอ ตอนนั้นก็คือทีมเม็กซิโกนั่นเองครับคู่ต่อสู้ของทาคาโอะณตอนนั้นจากทีมเม็กซิโกคือรามอนนั่นเองครับผมซึ่งทีมเม็กซิโกเนี่ยจุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะคือพวกเขาจะเหมือนกับมีเป็นอุปกรณ์เครื่องดนตรีหรือปืนอะไรพวกนี้มาต่อสู้โดยที่ทาคาโอะตอนนั้นเจอกับรามอนเนี่ยเขามีการใช้เบเบลดที่โจมตีด้วยการโจมตีที่มีชื่อว่า Gatling Attack นั่นเองครับคือเป็นการโจมตีต่อเนื่องจากบนฟ้านะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยโชคดีว่าทาคาโอะได้มังกรฟ้าตัวใหม่จากเคียวจูมาพอดีครับคือเคียวจูเองเขาก็มีศักดิ์ศรีของเขานะพอโดนทีมอเมริกาดูถูกมากๆปุ๊บไม่ยอมครับผมก็ต้องพัฒนาเบเบลดให้กับทาคาโอะไปต่อสู้ให้ทีมอเมริกาเขาได้ดูสักหน่อยนึงอะไรแบบนั้นก็สามารถเอาชนะมาได้แล้วพอจบการแข่งขันของทีมเม็กซิโกปุ๊บก็ต้องก้าวเข้าสู่ทีมต่อไปเป็นทีมเอกวาดอร์ครับผมทีมเอกวาดอร์เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งตัวเต็งประมาณนึงเลยนะครับจากการคาดเดาของเอมิลี่ในทีมอเมริกา ที่เขาบอกว่าทีม บี บี เอ ที่มาเจอทีมเอกวาดอร์อย่างเงี้ยไม่มีทางที่จะเอาชนะทีมเอกวาดอร์แล้วก็เข้าไปสู่รอบชิง เพื่อต่อสู้กับทีมอเมริกาได้หรอกนะครับเรียกว่ามาดูถูกกันมาทำนายกันแบบนี้ทาคาโอะจะยอมหรือ คือจะบอกว่าในการต่อสู้รอบนี้กับทีมเอกวาดอร์พวกทีมเอกวาดอร์แข็งแกร่งจริงๆ คือปกติการต่อสู้กับทีมตัวประกอบไม่ว่าจะเป็นเอเชียทัวร์นาเมนต์หรืออเมริกันทัวร์นาเมนต์อันเนี้ยทีม บี บี เอ จะสามารถเอาชนะแบบ สามศูนย์ ได้เลย แต่พอเริ่มเป็นทีมเอกวาดอร์ปุ๊บกลับเริ่มมีการพ่ายแพ้ไปแล้วนะครับเรเนี่ยพ่ายแพ้ในการแข่งขันรอบที่ หนึ่ง และแม็กซ์ก็พลิกมาชนะในการแข่งขันรอบที่ สอง และเป็นการต่อสู้รอบที่ สาม ที่ทาคาโอะจะต้องปะทะกับ leader ของทีมเอกวาดอร์ครับ leader คนนั้นมีชื่อว่าบาลโทรเม่ครับผมบาลโทรเม่นะครับผมวงเล็บให้ก็ได้ว่าเบเบดของทีมเอกวาดอร์หลายคนนะครับมันมาจากธรรมชาติเหมือนแบบแนวๆแบบว่าสัตว์ธรรมชาติจากเกาะกาลาปากอสอะไรแบบนั้นเลยนะซึ่งอย่างของบาลโทเม่เนี่ยเขาก็จะใช้เบเบลดที่ได้รับมาจากเพื่อนของเขาที่เกาะกาลาปากอส ซึ่งเป็นเต่ายักษ์ครับผมอ่าซึ่งเต่ายักษ์ก็เป็นเต่ากาลาปากอสถ้าใครเคยเห็นนะนะโดยที่บาลโทเม่เนี่ยด้วยความที่เขาใช้เบเบลดเต่าหรือยังไงไม่ทราบนะครับเขาจะมีบุคลิกที่แบบว่ากวนๆนิ่งๆเอื่อยๆอะไรพวกนี้ให้ทาคาโอะหัวร้อนได้เหมือนกันนะครับโดยที่เคียวจูพยายามสุดฤทธิ์ที่แบบว่าทาคาโอะอย่าไปทำตามคำยั่วยุของอีกฝ่ายนึงอีกฝ่ายนึงเขากำลังยั่วยุให้เสียสมาธิอยู่ด้วยแบบการยั่วโมโหอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอาการนิ่งบางทีมันก็ยั่วโมโหได้ใช่ไหมครับโดยบาลโทรเม่ก็สามารถดำเนินแผนการนี้ได้อย่างดี บวกกับการที่ว่าเบเบดด้วยความที่เป็นเต่ากาลาปากอสใช่ไหมครับมันก็มีพลังป้องกันที่สูงป้องกันการโจมตีพวกนี้ของมังกรฟ้าได้ดีมากๆนะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเต่ากาลาปากอสนี้เป็นแค่สัญลักษณ์ของเบเบดเท่านั้นไม่ได้เป็นสัตว์ในตำนานแต่อย่างใดครับผมในการต่อสู้เนี่ยทาคาโอะก็เริ่มที่จะนิ่งลงนิ่งลงได้นะครับโดยที่มีเสียงคุณปู่ก็เชียร์ว่าอย่าหลงเข้าไปกับตามคำพูดของศัตรูอะไรแบบนี้พอทาคาโอะรวบรวมสมาธิได้เสร็จปุ๊บก็สามารถพลิกเกมมาชนะบาลโทรเม่ได้และคู่ต่อสู้คนต่อมาของทาคาโอะเลยนะครับก็เป็นคู่ต่อสู้จากทีมอเมริกาครับคู่ต่อสู้จากทีมอเมริกาที่ทาคาโอะต้องเผชิญหน้านั่นก็คือสตีฟนั่นเองครับสตีฟเนี่ยครั้งหนึ่งเขาเคยต่อสู้กับเรนอกรอบมาแล้วนะครับแต่ว่าเขาสามารถเอาชนะเรได้อย่างง่ายดายและทีนี้พอมาต่อสู้กับทาคาโอะตั้งแต่รอบแรกเลยทาคาโอะเองก็หวาดหวั่นเหมือนกันนะครับว่าไอ้ไทรฮอนของสตีฟเนี่ยมันน่ากลัวนะแต่ว่าการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับเหมือนจะมีการเอื้อให้ฝั่งทาคาโอะนิดนึงหรือเปล่าเพราะว่า stadium การต่อสู้ของทาคาโอะกับสตีฟนั้นนะครับมันเป็น stadium การต่อสู้ที่เป็นเมืองครับผมพอเป็นเมืองเสร็จปุ๊บเนี่ยเคียวจูเรก็มีการวิเคราะห์แล้วว่าตัวของไทรฮอนที่ต้องการใช้ท่าไม้ตาย Death Rush ในสภาวะที่แบบมีตึกมากมายก่ายกองบน stadium อย่างเงี้ยก็จะไม่สามารถพุ่งตรงเพื่อแสดงอิทธิฤทธิ์ได้เต็มที่ และทีนี้พอเป็นอย่างนี้ทาคาโอะเองก็โอเคคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายคุมเกมและก็ชนะไทรฮอนได้ไปในยกแรกครับซึ่งการชนะยกแรกของทาคาโอะนั้นนะครับเป็นการที่ว่าตัวของสตีฟเหมือนอ่อนให้นะครับเพราะต้องการเก็บข้อมูลของมังกรฟ้าตัวใหม่ล่าสุดนั่นเองครับแล้วพอผบโจดี้เอมิลี่ได้ข้อมูลของมังกรฟ้าตัวใหม่เสร็จปุ๊บอ่ะสตีฟรอบสองนี้เอาจริงได้แล้วนะแล้วพอรอบสองปุ๊บเอาเลยครับผมสตีฟก็โชว์ฝีมือเลยคือต้องบอกว่าทีมอเมริกานะครับจุดเด่นของพวกเขาคือเหมือนเป็นนักกีฬาใช่ไหมพอเป็นนักกีฬาเสร็จปุ๊บเนี่ยการเคลื่อนที่มันก็เหมือนกับนักกีฬาไปเลยครับโดยที่สตีฟเนี่ยเขาเล่นกีฬาที่เป็นอเมริกันฟุตบอลการเคลื่อนที่ในยกสองของไทรฮอนเนี่ยบอกเลยว่าอลังการมากๆครับทาคาโอะเจอเข้าไปก็ถึงกับอึ้งนะครับว่าทำไมมันเร็วได้ขนาดนี้และในสุดท้ายและท้ายที่สุดนะครับทาคาโอะก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในยกสองไป และยกที่ สาม ยกสุดท้ายทาคาโอะก็ต่อสู้โดยที่ว่าสตีฟก็จะเอาจริงกว่าเดิมนะครับเพราะว่าข้อมูลของมังกรฟ้าคงไม่มีอะไรที่สามารถเก็บเกี่ยวได้อีกแล้วนะครับพอจะต่อสู้ไปต่อสู้มาโชคดีว่าตอนนั้นทาคาโอะเนี่ยได้คำแนะนำจากไคกับเรให้สามารถต่อสู้กับไทฮอนได้ทำให้ทาคาโอะเนี่ยสามารถเอาชนะสตีฟในรอบนั้นมาได้ครับก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ของทีม บี บี เอ กับทีมอเมริกาหรือทีม พี พี บี นี้และทีม บี บี เอ สามารถชนะในรอบแรกไปได้ก่อนนั่นเองครับคู่ต่อสู้คนต่อมาของทาคาโอะในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นะครับนั่นก็คือการต่อสู้กับราฟยูเกนส์นั่นเองครับซึ่งการต่อสู้กับราฟเป็นการต่อสู้ครั้งที่สองของทาคาโอะซะด้วยนะครับซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยทาคาโอะต่อสู้กับราฟโดยที่ว่าจะต้องแก้แค้นจากที่เคยแพ้ไปครั้งหนึ่งแล้วตอนแรกเนี่ยราฟเองก็จะไม่ต่อสู้นะครับเพราะว่าหลักการต่อสู้ของราฟคือถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งแพ้ก็คือตายไงจะมาต่อสู้อีกรอบนึงก็คงจะไม่ได้อะไรแบบนั้นทำให้ทาคาโอะเนี่ยต้องตื้อสุดฤทธิ์นะครับจนราฟเนี่ยตัดสินใจที่จะให้มีการแข่งขันที่เป็น exhibition match ครับซึ่งการแข่งขันครั้งนั้นเนี่ยก็เป็นการต่อสู้แบบสามต่อสามไปนะโดยที่ว่ามันก็เป็นการแข่งขันทางการประมาณหนึ่งครับผมแต่ก็ไม่ใช่การแข่งขันที่เกี่ยวข้องอะไรกับ World Tournament ที่เป็นเส้นทางการแข่งขันหลักที่พวกทาคาโอะต้องแข่งครับในการแข่งขันครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นการต่อสู้ที่ทีมยูโรก็เริ่มสัมผัสได้ว่าตัวของทีมยูโรแม้จะมีเทคนิคที่ดีจะมีพลังที่เป็นเลิศสัตว์ในตำนานสุดยอดแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพวกทีม บี บี เอ เนี่ยมันเหมือนมีอะไรที่พวกเราไม่มีนะครับแล้วทีนี้มาถึงรอบการสู้ของทาคาโอะกับราฟอย่างเงี้ยราฟก็ต้องพิสูจน์นะครับว่าแนวคิดการเชื่อมั่นในตัวเองการที่ไม่ต้องพึ่งพาใครอย่างเงี้ยที่ทีมยูโรของพวกเราหรือกระทั่งคนยุโรปของพวกเราเนี่ยมีการเชื่อถือมาตลอดจะมาพ่ายแพ้ให้กับแนวคิดของพลังพวกพ้องของทีม บี บี เอ ไม่ได้เด็ดขาดแล้วพอการต่อสู้รอบนี้มันดำเนินไปปุ๊บราฟก็ดูเหมือนจะเป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับแล้วก็จะพิสูจน์ได้แล้วว่าแนวคิดของราฟที่เชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยมันถูกต้องแต่ทาคาโอะก็ใช้พลังพวกพ้องครับผมไม่ว่าจะเป็นการปกป้องมังกรฟ้าระหว่างการต่อสู้อย่างนี้แล้วมังกรฟ้าก็ดึงพลังขึ้นมาได้มากกว่าเดิมและก็สามารถเอาชนะราฟไปได้ในท้ายที่สุดนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยราฟเองก็เป็นคนยอมรับนะครับว่าโอเคพลังแห่งพวกพ้องมีอยู่จริงก็ได้ว่าแพ้ขนาดนี้แล้วนะครับและเขาก็ยอมรับด้วยว่ามันเป็นสิ่งที่พวกทีมยูโรทำไม่ได้เหมือนทีม บี บี เอ แน่นอนก็ต้องฝากความหวังให้พวกทาคาโอะไปต่อสู้ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศกับทีมรัสเซียอีกทีหนึ่งนั่นเองครับแล้วก็มาถึงคู่ต่อสู้คนสุดท้ายของทาคาโอะนะครับนั่นก็คือยูริอีวานอฟจากทีมรัสเซียนั่นเองครับซึ่งทาคาโอะตอนนั้นถือเป็นความหวังสุดท้ายของมนุษยชาตินะครับอันนี้เวอร์ไปนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีเรื่องราวของการที่ทีมรัสเซียเนี่ยมีการช่วงชิงสัตว์ในตำนานต่างๆนานาการชิงสัตว์ในตำนานนั้นนะครับมันมีโอกาสที่จะสร้างความเสียหายให้กับโลกนี้ได้ถ้าหากว่าฮิวาตาริโซอิจิโร่ผู้อยู่เบื้องหลังขององค์กรบอกหรือทีมรัสเซียเนี่ยเอาพลังงานนี้ไปใช้ได้ทาคาโอะเองก็เลยต้องต่อสู้กับยูริด้วย mindset ที่ว่าฉันต้องเอาชนะเพื่อหยุดความทะเยอทะยานขององค์กรบอกที่มันต้องการที่จะทำลายโลกใบนี้โดยในการต่อสู้นั้นพวกแม็กซ์หรือแม่ของแม็กซ์พ่อของแม็กซ์เอมิลี่เคียวจูอะไรพวกนี้ก็ร่วมมือกันสร้างมังกรฟ้าตัวสุดยอดขึ้นมาให้ทาคาโอะไปต่อสู้กับยูริแล้วการต่อสู้ยกแรกทาคาโอะสามารถเอาชนะได้ก็จริงแต่พอเป็นยกสองปุ๊บยูริใช้พลังของสัตว์ในตำนานเทียมในการพาทาคาโอะเข้าไปสู่มิติที่เป็นภูเขาน้ำแข็งนะครับแล้วทีนี้เนี่ยการต่อสู้ครั้งนั้นทาคาโอะก็พ่ายแพ้ในยกที่สองโดยการที่ยูริเนี่ยใช้พลังสัตว์ในตำนานต่างๆนานาโหมกระหน่ำเข้าโจมตีทาคาโอะนั่นเองครับแต่ในการต่อสู้ยกที่สามนะครับมาอีกแล้วครับผมพลังมิตรภาพนะ อันนี้ผมก็จะแซวเบเบอยู่เป็นระยะนะครับว่าเขา present เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน จากการต่อสู้รอบสามที่หนึ่งทาคาโอะเขารู้สึกว่ามันเป็นการต่อสู้ที่สนุกเพราะว่ายูรี่เนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆใช่ไหมครับแล้วคนที่อยู่ด้านนอกก็สัมผัสได้ถึงความจริงจังที่จะต่อสู้ของทาคาโอะณเวลานั้นว่าทาคาโอะเขาสนุกแค่ไหนส่งคลื่นของความสุขที่ได้ต่อสู้กับคนเก่งๆเนี่ยมามากแค่ไหนนะครับแล้วก็ส่งไปถึงทุกคนทุกคนก็หัวเราะกับความติงต้องของทาคาโอะว่าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ยังทำอะไรมันไม่ได้เลยเนาะซึ่งตอนนั้นทาคาโอะก็เรียกว่าพลิกมาเกือบจะชนะยูรี่ได้แล้วนะครับแต่ยูรี่ก็ใช้พลังที่เหนือกว่านั้นนั่นก็คือการสร้างอาวุธสันในตำนานขึ้นมาจากพลังของวูฟบอกส่วนทาคาโอะก็โชคดีที่ว่าพลังของมังกรฟ้านั้นมันมีไว้เพื่อเอาชนะยูรี่โดยเฉพาะมังกรฟ้าก็พูดได้นะครับบอกกับทาคาโอะว่าตราบใดที่เจ้ายังไม่ละทิ้งความหวังพลังของข้าก็ไม่มีวันหมดแล้วทาคาโอะก็ใช้พลังมิตรภาพของทั้งมังกรฟ้าของทั้งเพื่อนๆที่อยู่ด้านนอกเข้าปะทะกับยูรี่เป็นครั้งสุดท้ายและสามารถเอาชนะมาได้ส่งผลให้ทีม บี บี เอ กลายเป็นทีมชนะเลิศของ World Tournament ในรอบนั้นนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวการต่อสู้ของทาคาโอะตลอด ห้าสิบเอ็ด ตอนที่เราได้เห็นกันในภาคแรกนะครับเออฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมชอบการต่อสู้รอบไหนของทาคาโอะหรือถ้าพูดถึงในมุมของการต่อสู้กับตัวประกอบอย่างนี้ท่านผู้ชมมีมุมมองยังไงมีแนวคิดยังไงนะครับอยากจะเสริมข้อมูลตรงไหนกันไหมหรือชอบใครที่เป็นคู่ต่อสู้ของทาคาโอะที่ผมหยิบยกมาพูดคุยในรอบการแข่งทางการนี้ท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ